สวัสดีค่ะ ติดตามรับชมช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ วันนี้ป้าอรก็มานาแล้วนะคะ ช่วงเที่ยงนะคะ ช่วงเที่ยงนะคะ ช่วงบ่ายนะคะ หลังจากต้มข้าวให้น้องหมูเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ ป้าอรก็มาเดินดูที่นาค่ะ ตรงนี้ป้าก็ยังไม่ได้ตัดหญ้านะคะ ยังไม่ได้ตัดหญ้า ดูต้นยูคาป้าอรนะคะ นี่นะคะ ต้นไม้นะคะ หญ้าก็ขึ้นเต็มเลย ป้าก็ยังไม่ได้ มาถอนหญ้านะคะ ดูบรรยากาศค่ะพ่อแม่พี่น้อง ครึ้มมาอีกแล้วนะคะ ป้าอรก็จอดมอไซค์ไว้ตรงร่มไผ่นู่นนะคะ ก็เดินลงมานะคะ นี่ก็เป็นฟ้าทะลายโจรนะคะ ฟ้าทะลายโจร ป้าก็มาปลูกไว้หลายต้นนะคะ นี่นะคะ คุณย่าพาให้ป้าอรเอามา ปลูกไว้นะคะ นี่นะคะ ฟ้าทะลายโจร ก็หลายต้นค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอาไว้ต้มนะคะ ต้มเป็นยานะคะ มาดูข้าวนะคะ พอเกี่ยวหรือยังเนาะ โอ้หญ้านี่เยอะจังเลย ดูค่ะพ่อแม่พี่น้องดูน้ำในนานะคะ นี่นะคะ น้ำ ดูข้าวป้าอรนะคะ อันนี้เป็นข้าวกล้านะคะ ข้าวกล้าที่ป้าอรไม่ได้ดำนะคะ ลุงเสือหว่านให้เนาะ ตั้งแต่แรกๆนะคะ เป็นกระหย่อมกระแหยมนะคะ ป้าก็ไม่ได้ ไถดำนะคะ ป้าก็ปล่อยเลยตามเลยนะคะ นี่ก็คิดว่าใกล้จะพอเกี่ยวแล้วนะคะ เนี่ยนะคะ ป้าอรว่าพอเกี่ยวแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวต้องรอให้พายุผ่านไปก่อนนะคะ ไม่รู้ว่าพายุจะผ่านไปวันไหนก็ไม่รู้นะคะ เนี่ย ป้าอรก็ต้องรอนะคะ รอนะคะ อันนี้ก็เป็นข้าวกลางนะคะ ข้าวกลางนี่นะคะ ออกรวงแล้วข้าวกลางนะคะ นี่นะคะ ดูข้าวค่ะ ออกรวงเต็มทุ่งแล้ว ประมาณ2 อาทิตย์ก็เก็บเกี่ยวได้นะคะพ่อแม่พี่น้อง นี่นะคะกำลังถอดรวงแล้ว เป็นข้าวกลางนะคะ ข้าวกลาง ดูค่ะ ข้าวนาป้าอร โอ้ ตรงนี้พอเกี่ยวแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง ตรงนี้พอเกี่ยวแล้วนะคะ แต่ก็ต้องรอก่อนเนาะ รอให้ฝนหยุดตกก่อนนะคะ พายุหยุดก่อนนะคะ ป้าก็จะมาเกี่ยวนะคะ นี่นะคะ พอเกี่ยวแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง คุณย่าพาก็สั่งให้ป้ามาเกี่ยวได้แล้วนะคะ แต่ป้าบอกว่าต้องรอให้พายุนะคะ หยุดก่อนนะคะ เพราะว่าพายุก็เริ่มเข้ามาแล้ว ไม่รู้ถึงวันไหนนะคะ ก็ต้องรอไปอีกก่อนเนาะ นี่นะคะ พอเกี่ยวแล้วนะคะล็อกนี้นะคะ ก้าก็ประมาณ10 มัดนะคะ ตรงนี้นะคะ ที่ป้าดำไว้นะคะ ที่เห็นกำลังถอดรวงออกสีค้ำๆนะคะ ก็เป็นข้าวอีกพันหนึ่งนะคะ ข้าวอีกพันหนึ่งนะคะ ก็ต้องมารอลุ้นนะคะ โอ้ ข้าวออกรวงกันหมดแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะ ออกเต็มเลย ดูคันแทนาป้าอร ตัดแล้วตัดอีก หญ้าขึ้นเร็วค่ะพ่อแม่พี่น้อง ป้าอรก็พักเหนื่อยก่อนเนาะ อีกหน่อยก็คงจะได้เกี่ยวข้าวแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าเราเก็บเกี่ยวข้าวออกแล้วก็ค่อยว่ากันทีหลังนะคะ เรื่องตัดหญ้านะคะ ป้าอรก็อยากตัดอยากตัดค่ะ จะได้ดูสะอาดหูสะอาดตานะคะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย งามจังเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง เห็นเม็ดข้าวนะคะ ออกมาแล้วก็งามงามค่ะพ่อแม่พี่น้อง งามหูงามตาค่ะ ก็ขอบคุณคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ เดี๋ยวป้าอรก็พาคุณ FC มาดู